สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับเราช่องคู่ห
หูคู่กัด
ู วันนี้นะคะเรามาทำอะไรคะน้องมี่
เรามากินมาม่าเผ็ดกันค่ะ
มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะทุกคนวันนี้เราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะคือมาม่าเผ็ดเกาหลีห่อส
ดีำ
ดำนะคะทุกคน เราขายอยู่ในเซเว่นห่อละเท่าไหร่คะน้องมี่49 บาทค่ะ นี่นะคะ นี่คือจานนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ จานนั้นมีค่ะ
อันนี้สีแดงค่ะ สีแดงจะเผ็ดคูณ2ค่ะ
เราจะมากินกันดูนะคะ ว่ารสชาติอันไหนจะเผ็ดมากกันนะคะ มาค่ะ นี่นะคะห่อสีดำนะคะ เราจะชิม ยั่วๆจ้า ทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยเผ็ดมากทุกคน
อร่อยมากค่ะ จานนี้นะคะ แบบเผ็ดแบบ เราจะมาชิมให้ บอกเลยว่ายั่วปากมากค่ะ
เดี๋ยวเผ็ดมาก เผ็ดมาก
อ๋อ แล้วเราจะมาลองกิน ห่อสีแดงกันบ้างค่ะ
ลองกินห่อสีดำ
ว่าอันไหนจะรสชาติเด็ดกว่ากันนะคะทุกคน ห่อสีแดงนี่จะแบบ
โคตรเผ็ดอ่ะ
สีแบบจะไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่นะคะ สีก็จะแบบอ่อนกว่า แต่เราจะมาดูรสชาติกันนะคะ ว่าสองรสชาตินี้ อันไหนจะเด็ดกว่ากัน
รสชาติมันโคตรเผ็ด เหมือนกันไหมคะ
ถ้าให้เผ็ดนะคะ จะเป็นห่อสีดำเผ็ดกว่านะคะ แต่อันเนี้ยมันจะเผ็ดแบบ มันจะเผ็ดแบบยังไงอะคะแบบ คือ เหมือนกับ พริกเม็ดขี้หนูแต่คือเด็ดกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ เอาห่อสีดำเผ็ดอ่ะมันแบบมันแสบๆเผ็ดๆอยู่ในลิ้นอ่ะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วค่ะ
สปอนเซอร์ต้องเข้านะคะ บอกเลยว่า ร้อยจังหู
แซ่บอีหลี
ถ้าให้เราเลือกนะคะ สุจะเลือกตัวนี้นะคะ เด็ดกว่าเผ็ดกว่า อร่อยกว่าค่ะ คือเผ็ดอีไตโอ เผ็ดเลยออก โอ้ย เผ็ดหูอื้อมาแล้วอะ รีวิวแบบนี้ตายกันบ้างค่ะ
จานนี้หมดแล้ว อันนี้ห่อสีแดง อันนี้สีดำ สีดำยังไม่หมดค่ะ
บอกเลย ให้ดีตาย บอกเลยทุกคน เพชรในเหล็กออก เพชรจุดไม่ไหวแล้ว เพชรจุดปากผมไปแล้ว เอ้ยตายกันบ้างเลยเบอร์ ทำมาได้พื้อ ทำมาแบบนี้ กินน้ำเป็นขวดๆค่ะทุกคน น้ำมันเป็นขวดๆ ชอดไปแล้วหนึ่งลายชอดไปแล้วหนึ่งลาย ทุกคน บอกเลย ใครที่กินเผ็ด อันนี้คือเด็ดที่สุดแล้ว
ห่อสีแดงค่ะพริกขี้หนู
ลิ้นพองมาแล้ว ดูปากจ้ะ ตอนนี้ปากเหมือนกับ <laughs> ไปดู ไปเหมือนปากเหมือนกับลูกวัวเพิ่งเกิด แพทหูอื้อมาแล้ว
ขำจะสำลักเลย
แพทชามาเร็ว ชาหนังด้วยเร็วลูกก็เด้อ ไม่ไหวแล้ว บอกเลย ยอมแพ้ ถ้าแพ้ตายโอ้แบบนี้ ไม่ไหว โอ้
ตลกอะตลก
อ๋อ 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 ลอยแดด
เผ็ดมากเผ็ดมาก ดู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  น้ำตาจะไหลแล้วค่ะทุกคนดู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 
แบบมากค่ะ บอกเลย
ทุกคนคะ
ขอบอกก่อนนะ คือแบบว่า เพชรมาลุยตายห้องหรือทุกคน โหย ปากคุยคุยมาเลย
ทุกคนเราต้องเอาปีโป้ช่วย
ทุกคน อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดอะไรคะทุกคน
กดแชร์
กดช่องเราด้วยนะคะ ช่อง คู่หูคู่กัน
หู กัด
พอค่ะ